สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับผม มาเมืองของฝาก พี่สาวใจดีฝากของมาให้หลานสาว <coughs> งามงาม ไปเมืองครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงครับผม ป๊าด คือได้ชุดงามแท้
สวัสดีจ้า มาเบิ่งชุดนี้
สวัสดีครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่สาวใจดีที่ฝากของมาให้เนเน่
ชุดนี้นี่
คืออันนี้ก็ 4 ขวบ 2 ขวบพุ้นละ ปื๊ด มาจากไส ชุดเด็กน้อยแม่ญิง ชุดเด็กน้อยแม่ญิงนี่ตาฮักเด้พี่น้อง ป๊าด จักโตน่ะเฮ้ย
10
10 โต โอ้
ตาฮัก ตาฮักพี่น้อง ตาอ้อเลย
ป๊าด มีแต่ชุดงามๆ
แล้วก็นี่ชุดอีหยังอะ
ฮะ
แกะมันก่อน
ได้ยินเสียงบ่ล่ะ อ๋อ ไม่ บ่ได้ยินเสียง มีแต่ชุดงามๆ พี่น้อง เพิ่นฝาก พี่สาวเพิ่นฝากมาให้เนเน่ว่าซั่น
จ้ะ โอ้ อันนี้ชุด
คือ
มันเป็นชุดกางเกง
ชุดกางเกง ป๊าด นี่สิใส่
นี่เป็นชุด ละไง จั่งสิใส่ได้นะ ป่า
ตัวงามๆ คนน่ะ
นี่
เป็นชุดเลยเด้นี่
เป็นชุดอีหยังกันเนี่ย อีหยังกะ คิตตี้ อีหยังกะ
คิตตี้
ฝากมาให้เนเน่
ว่าน่ะ ชุดลายสก๊อต ป๊าด ลูกสาวข่อยคือจั่งสิได้ใส่ชุดสวยแท้ แต่ว่าตอนนี้สิใส่ได้บ่ล่ะ
บ่ ยังใส่บ่ทันได้
จักปีละจั่งสิใส่ได้
ปี 2 ปี
คราวเดียวนึงเด้ล่ะ
แม่น
เนาะ คราวเดียว คราวเดียวพี่น้อง เด็กน้อยใหญ่คราวเดียว พุ่นน่ะ มีชุด ชุดงามๆ
ผ้าดีดี
ผ้ากระโปรง บ่ฮ้อนเด้นี่จั่งซี้
บ่ จั่งซี้บ่ฮ้อน ใส่เกงใน เอ้า กางเกงใน อันกางเกงในมื้อนั้นลืมเอาออกมาเบิ่ง อัน
เหน็บไปนี่ติล่ะ
เหน็บ
ใส่กางเกงใน
เกงในเนเน่
โอ้
กางเกงในเนเน่
เพิ่นก็ฝากมาบ่เนี่ย ปาดกางเกงในนี่นี่ เพิ่นว่าเนาะ ว่าน่ะ
เกงในให้เนเน่ซั่น เนี่ยผ้าดีดีเบิ่งนะนี่ ผ้าดี ข้อยมักชุดนี้แท้วะ
ผ้าดีอยู่เด้
ผ้าดีแล้ว
โอ้ อันนี้อิหยังคือมีกระดุม
เป็นกระดุม นี่เด้
ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ
จ้า
ที่เพิ่นเอ็นดู นี่
ชุดงามงาม
โอ้กางเกงไหม
เกงสิ่ง
กางเกงชิ่ง
รูปหัวใจ
คือผสมกับอันนี้นี่เนี่ย ลูกข่อย แห่ง
ลูกข่อยแห้งแหล่
ใช้กางเกงขาวสิบ่เหลือตึมบ่
งามเนาะ
เว้าเล่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็ขาวดอกไงเป็นสาว เว้าคืนบ่ได้เด้
10 โตซั่น
เอ้ยนี่งาม
อันนี้แบบนี้สี่จะลองแกะอันนี้เบิ่งลองแกะอันนี้เบิ่ง
ย่างละอันนั้นบ่
อย่างละห้า
อ๋อกับกระโปรงบ่
จ้ะ เป็นชุด อันชุดแบบนี้
เนาะ
ชุดแบบนี้อัน
กางเกงขาสั้น
ห้า ชุดกระโปรงห้า
เล็กน้อยใส่จั่งซี้ละสบายตัวแล้วก็ซักง่ายพร้อมพี่น้องนี่โอ้
โอ้คือเป็นตา
งาม
เนาะ
เสียผ้าเล็กน้อยแม่ยิ่งนี่มีตัวงามๆเสียผ้าเล็กน้อยแม่ยิ่งนี่
ผ้าดีพร้อม ชุดหนึ่ง
นี่
อันนี้ชุดอีหยังนี่
ชุดคือกันนี่ละนี่คือกันแต่ว่าคนละสี
แม่นอยู่บ่
ครับ ก็มีกางเกงก็มีนี่
ลายอีหยัง
ใต้ เก็บใส่อันนี้ไว้คือเก่าเด้อ เพราะว่าตัวนี่นี่สิใหญ่ จะเดี๋ยวจังเอา เพิ่นใหญ่เพิ่นสินั่นจังซัก
โอ้ นี่ลายโดเรมอน
โอ้
นั่นน่ะ
เข้าสุดเลยเห็นบ่นี่
ลายโดเรมอน
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนงามคักพี่น้อง
เออขอบคุณหลายๆจ้าที่เอ็นดูเนเน่ฝากมาให้เนเน่ ใหญ่พุ่นละ ว่านี่ ขวบสองขวบพุ่นละนี่ นี่ใส่เลย โอ้ยเนื้อผ้าดีดีเนาะ
ใส่ได้บ่
เนื้อผ้าดี
ใส่ได้บ่เพิ่นขวบสองขวบ
ใส่ได้
สิบ่ตรงลงบ่
บ่เพิ่นถ้าเพิ่นสูงเนี่ย
เออเพิ่นสิสูงอยู่ดอก
เพิ่นสูง
เอาปลุกเพิ่นมาใส่มึง
ประเทศญี่ปุ่นบ่
ปลุกเพิ่นมาใส่หน่อย เออฝากเสื้อผ้า
นี่ก็สิเป็นสาวน้อย สาวหวาน นี่
มันชอบ
อันนี้อิหยังก็ อิหยังวะ หมาอิหยังน่ะ
โพนี่บ่
แม่นบ่
เออ
มีกระดุมข้างหลัง
อ๋อ
โอ้ย่านใหญ่ขึ้นจะไปหาคนตะสุดอันนี้มาใส่อยู่ดอก <laughs> ใส่สุดใดให้ก็สิบ่เอาสิอันนี้นี่อยู่ซี่ล่ะ
เด็กหน่อยมันมักใส่กระโปรงเลยเนาะ
สิพับไว้อันเอาใส่ถุงไว้คือเก่า
ใส่ถุงไว้คือเก่ายามนั้นจัง
ยามเพิ
เอาไปซัก่
น
เพิ่นใหญ่ก่อน
ใหญ่จักหน่อยจั่งสิเอามาลองให้เพิ่น
ตอนนี้ ยังใส่บ่ได้ดอก เพื่ออนาคตเพื่ออนาคตว่าซั่น พี่สาวเรา
เกงในเพิ่น
ฝากมา เข่งในไหม เออ เข่งในเล็กหน่อย เข่งซ่อน
เกงซ้อนเกงในมีแต่เป็นตาฮัก สิไว้ให้เพิ่น
พับไว้
เพิ่นฝากมา เคอรี่บ่เนี่ย หยัง
KFC เคอรี่
ฝากบริษัทนี่ล่ะ
นะ เนี่ยให้ครับ ขอขอบบุญขอบคุณ
จ้า
พี่ๆ ใจดีๆ ส่งของมาให้หลานน้อย นะครับ
มีแต่ชุดงามๆ พับจั่งซี้บ่ล่ะ
เคยขายผ้าอยู่บ่ โอ้ถุงดีเลยนะถุงยังไง มีสิบรูดพร้อมแม่นบ่
ซิปล็อก นี่ดิ อย่าพับใส่ตู้เย็นไว้โอ้บ่แม่น
ตู้เสื้อผ้า
พับใส่ตู้เสื้อผ้าไว้ เพิ่นใหญ่พู้นละจั่งสิเอาออกมาให้เพิ่นใส่ โอ้ยงาม เนาะชุดเด็กน้อยเย็นตาดี คนขาวๆนี่คนขาวๆนี่ใส่นี่
เป็นตาอ่อนซ่อน คนแหล่ๆก็ใส่งามคือกัน
แหล่ๆก็เน่ๆก็ใส่งาม ก็ใส่งามคือกัน
เป็นชุดเป็นชุดเลย
แม่น นี่ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่ส่งมาให้เนเน่ จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง เห็นอีหยัง มีเด็กน้อยผู้หญิงเห็นอีหยังงามๆก็อยากให้ใส่ ก็อยากให้เพิ่นได้ใส่ โอ้ย แต่ว่าผ้านี่ผ้าดีๆว่ะ
สบายพร้อม
ผ้า
ชุดเด็กน้อยมันงาม ผู้ใดมีลูกสาวนี่เขาเจ้าว่า โอ้ย ผู้ทางซื้อเสื้อผ้า ซื้อชุดใดก็งามชุดนั้น
เนาะ
เด็กน้อยแม่ญิงใส่หยังก็งามเด้
เด็กน้อย
เด็กน้อยผู้ชายก็น่ารักคนละแบบ เด็กน้อยแม่ญิงอาจสิเปลืองชุดแหน่จักหน่อย ส่ำกันล่ะวะ แม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวเอากับพับไว้คือเก่า พับให้พี่น้องเบิ่ง
เด้อ ให้พี่น้องเบิ่ง ชุดนี้ ชุดสีโอน สีชา
งามๆครับผม ขอบบุญขอบคุณพี่สาวใจดีที่ฝากของมาให้เนเน่เด้อฝากเสื้อผ้ามาให้เนเน่
จ้า ฝากเสื้อผ้ามาให้เนเน่
โอเคครับผม ไปก่อน
ขอบคุณหลายๆ จ้า